สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพอ ต้นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ ที่จังหวัดน่านนะครับวันนี้ก็ น้องสาวปลูกครับนี่ครับน้องสาวอยู่ตำบลเลืองนี่นะครับท่านผู้ชม มาพอกันครับ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็เดือนสิงหาแล้วครับวันที่หนึ่งเดือนสิงหา ต้น กล้วยดิบปลูกไว้ก็ ตอนลงแล้วครับ แต่ก็บอกคุดออกนะครับรอรอ รอฤดูหนาวเนี่ยเขาก็จะ ใบเขาขึ้นเขาก็จะคุ้ม คุ้มหมอกได้ดีครับเพราะว่า ผมเคยโดนปีที่แล้วแล้วครับหมอกลงในใบเขาจะแห้งแล้วครับท่านผู้ชมพอแล้วครับ หมอกองเฮาอัน <coughs> นี่ครับ หมอกองเฮาฟันต้นกล้วยออกเนี่ยเขาแตกใบแล้วครับเพราะเขาโดนแสงแดดนะท่านผู้ชมนี่ครับหน้าตาของเขา แตกใบงามครับนี่ครับ นี่สวนน้องสาวก็ปลูกเลยเป็นปลูกต้นคู่นะครับท่านผู้ชมนี่ปลูกต้นคู่ครับ ปลูกต้นคู่นี่ก็ประมาณสัก ห่างกันประมาณนี่เม็ดสาวนะครับช่วงนี้นะครับได้ครับเม็ดสาว ต้นใหญ่แล้วครับท่านผู้ชมพอครับ สูงขนาดนี้ครับ นี่คือซื้อต้นใหญ่มาเลยนะครับท่านผู้ชมซื้อต้นใหญ่มาก็ สูงประมาณสักหนึ่งเมตรเนี่ยนะครับ ซื้อต้นใหญ่มากับต้นใหญ่ต้นสามร้อยบาทนะครับแต่ช่วงนี้เขาปลูกยังมานี่ก็ นับมาถึงปีนะครับท่านผู้ชม ประมาณเจ็ดแปดเดือนครับในความสูงของเขาก็ประมาณเกือบสองเมตรแล้วครับ เกือบสองเมตรท่านผู้ชมไปพอด้านปูนครับ ที่เขาแตกใบได้งามครับท่านผู้ชม นี่ต้นกล้วยเขาก็บอกเขาฟันนะครับแต่ว่า ก็ปล่อยเขาแตกไม้นะครับ ปล่อยเขาแตกไม้นี่ครับในหน้าตาของเขาครับ เริ่มแตกใบสวยงามมากครับนี่ครับ นี่ครับใบเขาครับ นี่ความสูงของเขาขนาดนี้ครับ นี่ครับมาพอใกล้ๆครับว่า ทุเรียนเขาแตกใบจะได้นะครับ นี่ครับ <laughs> พูดถึงระบบน้ำนะโอเคแล้วครับระบบน้ำส่วนนี้ก็โอเคอยู่ครับ นี่ก็ใส่พวกเนี่ยครับท่อ น้ำยศนะครับท่านน้ำยศ <laughs> ก็ถือว่า ยางเอ่อ ต้นทุเรียนใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับท่านผู้ชม นี่ครับอันที่สวยงามครับ อันที่บ่งามก็บ่ท้ายพอเตือ <laughs> เพราะว่าซ่อมใหม่ครับ นี่ส่วนนี้ก็ซ่อมใหม่ครับเพราะว่า ส่วนนี้ก็ซ่อมใหม่ครับซึ่งมาปลูกใหม่ขนาดนี้ครับ ด้านนี้นะครับนี่ความสูงกันประมาณเจ็ดสิบเซนนี่ซ่อมใหม่ครับ ปลูกไปแล้วเขาก็ หักเน่าไปก็มีครับมีมีเป็นบางส่วนกับประมาณสัก ที่เสียหายนี่ก็ประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชม ก็ อู้ถึงว่าจังหวัดน่านนี่ปลูกได้ก็ปลูกได้ครับปลูกไปเลยครับ เดี๋ยววันหลังผมจะพาท่านผู้ชมไปพอที่ อ่า ที่เปิดปลูกละไว้ในป่าในดงนะครับ ได้ยินข่าวว่าต้นใหญ่มากนะครับ ต้นใหญ่มากต้นประมาณสัก ถังสองร้อยลิตรนะครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมมาพอนี่แหม ต้นหนึ่งนี่แหมนี่แหมครับ แหมผังสกรรมคงจะปิดคลิปแล้วครับ <laughs> ต้นนี้ครับ ต้นนี้คืออุดมสมบูรณ์นะครับแตกใบใหม่ครับ อุดมสมบูรณ์ครับ นี่ก็ นี่จะเป็นต้นกระโดงนะครับต้นกระโดงนี่ครับเดี๋ยวเอาต้นกระโดงมาปลูกครับ พอต้นข้างนี่ครับต้นนี้ก็คงจะ นี่บ่ไหวนะ <laughs> ปลูกกูกันครับถ้าจะบ่ไหวครับนี่ ระบบรากของเขาอาจจะแย่แล้วครับด้านนี้นะครับ ก็ถือว่าถ้าจะได้ต้นนี้ต้นเดียวนะครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้ก็ เริ่มฟันต้นกล้วยของแล้วครับ เพราะว่าเขาได้รับแสงแดดช่วงฤดูฝนนี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหน้าหนาวก็ ปล่อยเขาขึ้นไปเขาก็จะคุ้ม น้ำหมอกครับ พอติดจังหวัดน่านเนี่ยปลูกปีที่แล้วนะครับน้ำหมอกลงนี่ ใบ ทุเรียนนี่ แห้งกรอบแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพอ ปลูกพริกกูกับ ทุเรียนครับคือ สามารถที่จะ ปลูก ผักกินได้ ปลูกกับทุเรียนได้เลยครับ มาพอหน้าตากันครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่คือพริกตี ปลูกกับกูทุเรียนนะครับนี่กันนี่แหมต้นนะครับเพราะว่า คือเขาเป็นลมเงาครับในด้านนี้ก็นี่ครับพริกใหญ่มากครับ นี่พริกขี้หนูครับพริกขี้หนูสีขาวนะครับ นี่ครับเม็ดใหญ่แล้วครับโอ้โหพอนิ้วมือผม <laughs> นี่ทุเรียนเนี่ยถือว่างามครับใจได้แล้วครับเนี่ยครับประสบผลสำเร็จแล้วครับแตกใบละ ตอนนี้ก็แตกใบแล้วครับเนี่ยครับ ความสูงเขาก็ประมาณสัก นี่ประมาณเมตรปลายแล้วครับเมตรเมตรเมตรจะไหนนะ ประมาณเมตร เป็นหกสิบเซนประมาณนี้ครับผมสูงร้อยเจ็ดสิบเซน <laughs> ก็ถือว่า ปลูก ทุเรียนพันธุ์หมอนทองที่จังหวัดน่านครับอำเภอเมืองตำบลเลืองนะครับ ก็ถือว่า หันนี่ก็เป็นตีดีใจครับสำหรับน้องสาวครับ ญาติโยมกันนี่นะครับที่ปลูกนี้ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์และกดกริ่งติดตามผมด้วยเนอะครับสำหรับต้นทุเรียน ที่เอามาปลูกจังหวัดน่านบ๊ายบาย <laughs>